โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Tiwwy Channel นะครับก็วันนี้ผมก็จะมาทำการแจกเน็ตฟรีค่าย AIS นะครับผมครับ ก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ก็ขอกำลังใจคนละ1ไลค์นะครับผม ก็กดติดตามไว้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ ครับผมก็ รหัสเน็ตนี้นะครับผม ต้องคือมันจะแบบเป็นเงื่อนไขอะครับผม นะ ก็เงื่อนไขที่1นะครับผมก็ ต้องซิมเนี่ยต้องมีอายุการใช้งานมากกว่า4เดือนนะครับผม แล้วข้อที่2ก็คือต้อง เคยเติมเงินมาแล้วมากกว่า150บาทนะครับ โอเคถ้าครบตามเงื่อนไขนี้ก็ไปรับชมคลิปกันเลยครับ ครับผมเน็ตที่ผมจะเอามาแจกนี่ก็ มีทั้งหมด10ตัวนะครับผมก็ เดี๋ยวเราไปดูตัวที่1กันเลยนะครับ ครับผมตัวที่1นะครับให้เพื่อนๆกด ดอกจัน550ดอกจัน3350สี่เหลี่ยมนะครับผม อันนี้จะเป็นเน็ตความเร็วอยู่ที่384 KB นะครับ ระยะเวลาการใช้ก็1ชั่วโมงนะครับผม ครับเดี๋ยวเราไปดูตัวที่2เลยนะครับ ครับตัวที่2นะครับผมก็ให้เพื่อนๆกดดอกจัน550ดอกจัน3352สี่เหลี่ยมนะครับผม อันนี้เป็นเน็ตความเร็วอยู่ที่384 KB นะครับผมระยะเวลาการใช้ก็1ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวที่3กันเลยนะครับครับผมตัวที่3นะครับผมก็ให้เพื่อนกด ดอกจัน550ดอกจัน3353สี่เหลี่ยมนะครับผม รหัสเน็ตนี้นะครับผมจะเป็นเน็ต ความเร็วอยู่ที่384 KB นะครับผมระยะเวลาการใช้ก็1วันนะครับ ครับผมเดี๋ยวเราไปดูตัวที่4กันเลยนะครับ ครับตัวที่4นี้ก็ให้เพื่อนกดดอกจัน550ดอกจัน313สี่เหลี่ยมโทรออกนะครับ ก็จะเป็นเน็ตอยู่ที่ จะเป็นเน็ตความเร็วอยู่ที่300 MB นะครับผมระยะเวลาการใช้ก็1วันนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูตัวที่5กันเลยนะครับตัวที่5นี่นะครับผมก็ให้เพื่อนๆกดดอกจัน777ดอกจัน7005สี่เหลี่ยมโทรออกนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นเน็ตอยู่ที่จำนวน1กิกนะครับผมระยะเวลาการใช้ก็1วันนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูตัวที่6กันเลยเนาะครับตัวที่6นี้นะครับผมก็ให้เพื่อนๆกดดอกจัน777ดอกจัน7247สี่เหลี่ยมนะครับผม อันนี้นะครับผมก็จะเป็นเน็ตอยู่ที่จำนวน1กิกนะครับระยะเวลาการใช้ก็1วันนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูตัวที่7กันเลยเนาะครับผมตัวที่7นี้นะครับผมก็ให้เพื่อนๆกดดอกจัน550ดอกจัน310สี่เหลี่ยมโทรออกนะครับผม รหัสนี้นะครับผมก็จะเป็นเน็ตอยู่ที่จำนวน384 KB นะครับผมระยะเวลาการใช้ก็1วันนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปดูตัวที่ 8 กันเลยนะครับนี่ครับตัวที่ 8 นี่นะครับผมก็ให้เพื่อนกดดอกจัน550ดอกจัน311สี่เหลี่ยมนะครับผม รหัสนี้นะครับผมจะเป็น รหัสเน็ตอยู่ที่จำนวน1กิกนะครับผม ระยะเวลาการใช้ก็1วันนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูตัวที่ 9 กันเลยเนาะครับโอเคครับตัวที่ 9 นี้นะครับผมก็ให้เพื่อนกดดอกจัน777ดอกจัน3890สี่เหลี่ยมนะครับ อันนี้จะเป็นเน็ตอยู่ที่จำนวน1กิกนะครับผมระยะเวลาการใช้ก็1วันนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูตัวที่ 10นะครับตัวสุดท้ายกันเลยนะครับ โอเคตัวสุดท้ายนะครับผมก็ให้เพื่อนๆกดดอกจัน550ดอกจัน3351สี่เหลี่ยมโทรออกนะครับผม รหัสนี้นะครับผมจะเป็นเน็ตอยู่ที่ความเร็ว384 KB นะครับผมระยะเวลาการใช้ก็1วันเลยนะครับผม โอเครหัสสุดท้ายนี้นะครับผมจะใช้เล่นเกมอะไรไม่ได้นะครับผมใช้เล่นได้แต่โซเชียลนะครับโซเชียลก็คือแบบไลน์เล่นเฟซอะไรประมาณนี้นะครับผม โอเคครับก็ถ้าเกิดใครสมัครไม่ได้นะครับผม ก็ให้ลองสมัครอีกรอบนะครับผม โอเค สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ขอตัวลาไปเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ